อ่ะ
ค่อยๆจานเดียว
ผมว่าคุณนี่เหมือนว่างๆนะครับคุณซาแซมเนี่ยไปหาเอาเนี่ยเอาหาไปหางานร้านไปเผื่อได้ของขาย
เอ๊ะ มีสามหรือเปล่า โอ้
<laughs> หาครีมไปงานลงงานร้านเนี่ยครับเห็นคุณว่างอ่ะ
มามาเอาครีมให้ผมก็ได้ครับอย่างน้อยมันก็มีประโยชน์สำหรับผมมาหกศูนย์ห้าขอหน่อย
โอ้โห
โอเคครับผมครับ
เทกันไปเทกันมา
เหมือนแบบว่าส่งต่อ
ขอแฟชั่นได้ไหม เนี่ยได้ไหมแฟชั่นโอ้
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยจะปล่อยไปเนี่ยปล่อยเช่ารถไปเนี่ยหรือไงเนี่ย
ขี้งก มาเลยไปเลยไปเลย
ไม่ได้มีเวลาว่างตลอดด้วย
เย้โดเขาพูดมึงได้จัดเลยว่ะน้อง
ติดบิสอยู่ยิ่งทำอะไรไม่ได้อยู่ไหนเฮียสาวโทรมาแม่ง
หกสองห้าหกสองห้า
สาวโทรมาก็ไม่ได้รับไปเฮียเอ้ย
โคตรเสี่ยวอ่ะ หกสองห้าน้องหกสองห้า
ผมถามว่าอะไรค่าอะไรจะให้อะไร
มึงก็กิฟมาดิกิฟเนี่ยอันเนี้ย
พี่ อะไรพี่พี่ต้องกินให้ผม
กิฟอะไรไบโอน่ะเหรอ
เอาวัดเอารถเหรอ
เออ
แล้วพี่ไม่ซื้อหรอเมื่อกี้เนี้ยแล้วผมผมผมอะไรคืออะไรเนี่ย
เขาให้มึงไปแล้วเขาให้มึงไปแล้วไม่เหรอ
ไม่ถูกอ่านแล้วถ้าสมมติว่าเขามาขอเช่ารถผมผมก็ต้องโอนให้เขาเดี๋ยวผมจะเอาที่ไหนโอนให้เขาอะถ้าผมไม่มีบัตรอะพี่ก็ต้องซื้อแยกดิไหวไปเนี่ย
ซื้อแยกอะไร ใครจะไปเช่ารถมึงก็กูนี่ไงเช่ามึงไงสองแสนไง
คือ
ก็สองแสนไงให้ไปแล้วไงดีหนึ่งไง
อ๋อ
เออ
อ๋อโอเคอะ เรียกอะไร
หกสองห้า ไม่มึงต้องไปพาก่อนไหม อะไรไอ้เปียก มึงอะต้องกิฟมาให้กูไอ้โง่มึงกด E ดีนี้ดิ
อ๋อ
แล้วมึงก็ติ๊ก มึงอย่ามึนดิไอ้เหี้ย
ไม่ฟัง
คืออะไร
ฟังนะ
คือ
คือชีวิตผมพูดแบบหยาบๆนะ
เออ
คือชีวิตกูต่อได้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย กดตาก็กดไม่ได้พอแล้วก็พาไม่ได้เหี้ยทำเพลงเหี้ยอะไรไม่ได้ทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
ไม่มึงกดมึงกด E อะมึงเห็นรถไหมมึงเอาทะเบียนรถอะมึงติ๊กทะเบียนรถเออมึงก็มึงก็ใส่ไอดีกูสิหกสองห้า
เห็นแล้วเพ พี่ดีไรพี่ดีไร
กูรู้มึงทำที่อะไรไม่ได้ก็มึงอะเสือกไปโดนในนี่เองไอ้โง่
เนี่ย
กูอะช่วยมึงสองแสนเพราะกูเช่ารถมึงคนอื่นก็เช่าดีเดียวกูไม่ต้องเช่าก็ได้ถูกปะล่ะกูเอารถคนอื่นในแก๊งก็ได้แต่กูเนี่ยเห็นมึงเป็นน้องไง
อยากเสียเขาต้องสับถ่ายรูปเก็บไว้เลยแต่ฟักไม่ได้เฮ้ย
โอ้ไว้ก่อนเลย
จำนวนปีของคุณค้าเกินเยอะไปเหี้ยสองล้านนี่
โอ้ โหไว้ก่อนเลยน้อง โอ้โห คนอื่นเขาใช้ไอโฟน
คุณสภาได้ป่ะเดี๋ยวขอพี่ครับพี่ครับพี่สภา
เขาเสี่ยวอ่ะ
พี่สภา
มึงเสี่ยวเกินไอ้เหี้ยเปียก
พี่สภา พี่สภาอยู่ไหม
นั่งขอรถไอ้
ครับว่าไง
นั่งขอเงินไอ้เหี้ยไอ้ทุเรศ
คือ คือผมอะอยู่อันแฟร์แบบผมจะจะขอกู้สักสองล้านได้ไหม
ครับว่าไงนะ ได้ยินไหม ได้ยินผมไหม
อ่ะได้ยินครับได้ยิน
แป๊บนึง
มึงคุยกับคนนี้ดิ
ถอดหูฟังดิครับถอดหูฟังหนาวๆออกดิ
ฮัลโหลมีระบบเงินกู้ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
โอ้ไว้ก่อนเลยไม่กู้ส่วนตัวกู้ส่วนตัวได้ไหมอ่ะ
มีระบบกู้ไหมครับขอกู้เอางี้ ส่วนตัวได้ไหมสองล้านได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมช่วยแบบ
ส่วนตัวแสนหนึ่งนี่คือยังไม่มีเลยอ่ะคุณ เราจนอ่ะ
กระเป๋าเลขอะไรครับกระเป๋าเลขอะไร
โอ้ คุณไม่มีตังค์โอเคผมเข้าใจแล้วแต่ผมทำเฮียไม่ได้เลยครับตอนนี้ขอพูดเจ้า
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้าเหรออ่าเอาไปหา
นะ
ใช่
เอาไปหาใส่สวมมือครับไป
<laughs>
โอ้
มาเพื่อน ไปเบียร์น้อง มาโดนกูปั่นเลยเฮียโอ้ โอ้โห มึง มึงโทรหา มึงลองโทรหาคนนี้ได้ปะ
โทรไม่ได
โอ้โหเดี๋ยว
้ ทำอะไรไม่ได้เลย
เรารถมอเตอร์ไซค์ดีกว่าน้อง มึงเอาดีไม่เดี๋ยวเราโทรหามึงมันมันได้ยินเสียงปะไอ้เปียก
อะไรนะ
เนี่ยมึงลองโทรรับไอ้มีเสียงปะ
อย่าอย่าโทรโทรศัพท์มันบั๊กมันลงไม่ได้อย่าโทรปล่อยลงเลยเดี๋ยวมันบั๊กเดี๋ยวมันโดนใบปล่อยวางเลย
ทำไม โคตรเสี่ยวอ่ะ
ปล่อยลงดิปล่อยลงเลย อย่านั่นไง มันบั๊กอุ้ย
ไม่มึงก็กด บี ดิเฮียกด บี น้อง ควรละว่ามึงโคตรเสี่ยวอ่ะ มีแค่ไทยคาดิเฮีย ไทยคาก็ยืมไปคุย ไว้ก่อนเลยเฮีย คุย โคตรเสี่ยว ไอ้เฮียโปโลอีกตัวถึงโดนปรับ แปดเอ็ม ไอ้เฮีย คุยกูเห็นนั่งจีเหล็กตอนเช้า กูเห็น กูเห็นจะไปเดิมพันตาดำๆไอ้เหี้ยไปเดินเดิมพันหัวละหมื่นไอ้คุย ไอ้เหี้ยเดินไอ้โปโล
เล่นจนมือแฉะแม่งก็ไม่ถึงหรอกสี่ห้าล้าน
รอยเหี้ยอะไรอะ เล่นลีหนึ่งยังไม่ครบเลยล้านหนึ่งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโปโล ไอ้คุย ไปก่อนเลยน้องไอ้เหี้ย
ธุรกิจดำมา แล้วผมทำอะไรเนี่ยผมทำอะไรเนี่ยผมว่าโทรศัพท์ทำไมเนี่ยผมไม่ได้คว้าโทรศัพท์เลยนะ
มึงกด บี ดิมึงกด บี ดิ
กดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
ลงรถก่อนเดี๋ยวไปลงรถก่อนกด บี ลงรถอืมไอสัตว์ ไอ้เหี้ยโปโลติดวินห้าห้า เอ็ม แปด เอ็ม อ่ะไอ้เปียก กูเห็นนั่งเดิมพันอยู่อ่ะกูถามไอ้โปโลมีเท่าไหร่แม่งบอกมีอยู่ห้าหมื่นพี่ โคตรเสี่ยวอ่ะไอ้เหี้ยโปโลอ่ะ เฮ้ยขึ้นมาน้องไปเว้ยแดงๆเว้ย
เชื่อแม่ง
กูเห็นมึงชีวิตมึงมีแต่ไทยคานนะน้อง <laughs> มีไทยคานมีนะรถตัวเองนะแต่เบิกไม่ได้เหี้ย โคตรเสี่ยวอ่ะ มึงเสี่ยวจริงไอ้เบียร์
เดี๋ยวตอนเขาไปชมแก๊งเดี๋ยวเสนอเขาหน่อยบอกว่าหรอครับผมมีรถไทยคานเนี่ยเอาจ่ายบิลให้ผมก่อนได้เปล่าได้รถมาใช้ ราคาพี่ชาทุกคน
โคตรเสี่ยวอ่ะมึงเสี่ยวจริงเว้ย
เปียกมาแล้วไอ้เปียกตายยากจัดเลยโปโล
เปียกเหรอเปียก
เพิ่งพูดถึงพูดเพิ่งพูดถึงแบบ
ไปก็ไปด้วยกันกลับว่ากลับด้วยกันหน้าบัสได้ไง
พี่เจ
เออเออเออ
หาย
เจไม่ได้ไหนพี่ชายไม่ได้ไหน
เออ ว่า
หายแล้ว
นี่พี่มาทำความรู้จักเจ๊ผม
ทำไม
เจ๊จี้
เฮ้ย คนนี้เขารู้จักกันอยู่แล้ว
อ๋อรู้จักอ๋อรู้จักเลยเหรอเอาเธอเดียวที
พี่เจสพี่สรุปพี่เป็นป้าป๊าพี่ดาบจริง
คุณถอดรองเท้าหน่อย
เรื่องจริงไหมพี่
ใครผมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ป๊าป๊าอะไร
หายละหายละหายละ
เออพี่เจคนนี้สมาชิกใหม่ครับนี่สมาชิกใหม่
อ่ะเจ๊รู้จักพี่ผมเหรอเจ๊ไม่แนะนำเลย
เล่นในดอกบาเวนเย่เขาเล่นในดอกบาโอเว่น
พี่ชายผม
อ่ะ
ถ้าถ้าแบบว่าถ้าถ้ามั่งถ้ามั่งติดบิลแล้วมั่งเปลี่ยนสภาพอะไรกูเลิกเล่นเลยแหละ
หล่อเนี่ย
ไม่กูบอกพี่ยูให้ดีกว่าพี่ยูไหนวะ
เอาอยู่อ่ะเว้นเอาอยู่
เดี๋ยวเราพี่ยูพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่บอกให้เคบ้านน้องชาย
ได้ได้
เออเดี๋ยวพี่คุยให้
ไอ้เปียกเรื่องบวงเรื่องบินอะไรเงี้ยกูมีสิทธิ์อะไรนะเพื่อน
พี่เจสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้ยเอาดีโหโอเว่นเหรอ
พี่สวัสดี
ไหนวะ
ครับ
คนไหนครับ
สวัสดีครับ
เซมิโป
ชาเอมครับชาเอม
เอ๊ะเอ้ยหือสวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ยสวัสดีครับพี่
ครับ
เฮ้ยพอดีเฮ้ยพอดี
สวัสดีครับพี่พี่โอเว่นสวัสดี
ครับ
น้องโปโลครับ
นะ
ผมโอเว่นครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
เย้โอเว่นอ่ะโห
อีกวัน
ผมบุญล็อกกับพอเลยครับ
เฮ้ยใครเนี่ยอาร์ตป่ะอาร์ตถอดรองเท้าเนี่ยอาร์ตหน้าบักไอ้สามล้อถอดรองเท้าดิไอ้สามล้อ
ไหนอาร์ตครับ
ใช่ป่ะอาร์ตป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถอดรองเท้าไหนครับโทมัสเหรอ
โจว่าคน
พอแล้วพอ
โจอ๋อพอเหรอพอถอดรองเท้าดิพี่ไม่เห็น
วัวจัดเลยเรียกชื่อ
จำหน้ามามาก่อน ไม่อยู่ตั้งหนึ่ง
พี่บางถอดรองเท้าหน่อยพี่พี่บาง
เฮ้ยแต่ดาวเป็นเด็กดีนะดาว
ไม่ออก
ดีมากครับ
ถอดอีกพี่เรื่อยๆ
ใช่เหรอคุณ
ไม่หายพี่
ใช่ครับ
หนูมีแลมโบด้วยมามาเป็นไงหนูฟาร์ม
แล้วเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ไม่หายเฉยเลยวะพี่บาง
ครับ
ไม่เป็นไรพี่
ผมขาดชิ้นส่วนเดียวแล้วจะได้จะได้เฟอร์รารี่ละเพื่อนผมฟาร์มยันบ่าย
เฮ้ยใครไม่มีเพลงไปพาไปคำไม่ทำเพลงหน่อยได้ปะใครไม่มีอะพวกเราทำเองเลยก็ได้นะ
จะจะทำเพลงอะไรอ่ะ
ทำเพลงดีกว่าปะเฮ้ย
เอาเว้ยไอ้โปโลไปโปโล
รอรอรอเพื่อน
เอาเพลเหรอ
เออ
ตังค์สดไม่มีอะดิพี่
ใครมาใครมา
ครับมีเพลง
มารถพี่ได้
เราไม่กดตังค์หน่อยเพื่อนไม่กดตังค์อ่ะ
กดตังค์ได้บ้าน
ผมไปด้วยพี่
โอเว่นขึ้นมาน้องชาย
กดตังค์ได้กดไปนานละ
ป้ามีเพลงยังป้า
เราไปกดตังค์หน่อยพี่พี่จะให้เรากดตังค์หน่อย
มันกดตังค์ไม่ได้กูติดบินสี่ล้านไอ้สัตว์
กูเห็นมึงเดินผ่านไปวันไหนเหี้ยโปโลโคตรเสี่ยวอ่ะมึงอ่ะ
เดี๋ยวพี่มันคือมันเบิกรถไม่ได้ด้วยพี่
เลขอะไร
แล้วแซดโฟผมเบิกไม่ได้โคตรเสียว
ผมเพศมึงเลขอะไรวะ
มัน fail roleplay ไปแล้วนะเว้ย
เลขอะไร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 สามเก้า
เลขสามเก้าครับพี่ชาย
สงสารมึงว่ะไอ้เหี้ยกูมีช่วยมึงแค่นี้แหละ
ยามมีเราก็แบ่งกันถูกป่ะ
ไอ้มึงก็เอามึงเอาแซดโฟมไปปล่อยเช่าดี
ปล่อยเช่าได้ที่ไหนล่ะไอ้สัตว์
ไอ้มันปล่อยได้ปล่อยได้กูเดี๋ยวกูจะปล่อยให้พี่เจษเล่นน่ะ